สวัสดีค่ะ ลูกค้าพี่ดาวทุกคนนะคะ เรามาพึมพำกันต่อนะคะวันนี้นะ วันนี้เราจะมาพูดคุยนะคะบำรุงผิวหน้าไปด้วย แล้วก็พูดคุยไปด้วยนะคะ ในการดูแลผิวหน้าของพี่ดาวเองนะคะ วันนี้นะคะพี่ดาวก็จะมาบำรุงครีมก่อนนอนที่พี่ดาวใช้ทุกคืนเลยนะคะ เป็นการทบทวนเขาเรียกว่าจะได้ไม่ลืมกันนะคะ ลูกค้าเราพยายามที่จะไลฟ์อยู่บ่อยๆ ครั้งนะคะ ในการดูแลผิวหน้าของเราเองนะคะ สำหรับลูกค้าที่อยากจะมีผิวหน้าแบบดีนานๆเลยนะคะ เหมือนพี่ดาวนะคะ ใช้ครีมบีควอล่านะคะมา 6 ปีแล้วนะ ลูกค้าสามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ ครีมตัวนี้นะคะเป็นครีมที่ไม่มีสารอันตรายนะคะ ปลอดภัยแล้วก็เขาขายกันมายาวนานเป็น 10 ปีแล้วนะคะ ส่วนตัวอื่นที่พี่ดาวใช้นะคะ ลูกค้าสามารถใช้ตามได้เลยด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะ ใช้ได้ตลอดเลยนะคะ ลูกค้า สามารถใช้ได้นานอ่ะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ การที่เราใช้ครีมตัวใดตัวหนึ่งได้นานเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับผิวหน้าของเราถือว่าไม่แพ้ไม่ระคายเคืองแล้วก็ทำให้แบบดีไปเลยนะคะ ดีแบบดีระยะยาวนะคะเขาเรียกนะ ลูกค้า 6 ปีแล้วนะคะ แล้วก็กับการดูแลตัวเองมาตลอดเลยนะคะ แล้วก็ผิวหน้าก็ไม่คิดเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าถ้าคิดว่าใช้ดีก็จะใช้ไปตลอดเลยนะลูกค้า โอเคนะคะ นิดนึงเดี๋ยวนมหกนะลูกค้า <laughs> ไม่มีนมนะ โอเค นี่นะคะ จะเป็นอันดับแรกเลยก็คือการ เช็ดหน้าด้วยโทนเนอร์นะคะ การใช้โทนเนอร์เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะคะ โทนเนอร์จะช่วยในการที่จะเปิดผิวนะคะ ฟื้นฟูผิว ดีท็อกผิวนะคะ เวลาลูกค้าล้างหน้าไม่สะอาดโทนเนอร์เนี่ยจะเป็นตัวช่วยอีกหนึ่งอย่างในการที่จะทำให้แบบล้างหน้าสะอาดมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้ผิวหน้าสะอาดไม่ใช่ล้างหน้าสะอาดก็คือทำให้แบบผิวหน้าลูกค้าแบบสะอาดมากยิ่งขึ้นทำให้แบบเกิดสิวน้อยลง สิวผดสิวผื่นสิวอุดตัน หรือคนที่เป็นฝ้าเอง หรือจะเป็นผิวหน้าไม่เรียบเนียนก็ตาม มันก็จะทำให้แบบ ดูดีขึ้นได้ แล้วก็ตอบโจทย์ได้ในส่วนนั้นๆนะคะ ลูกค้าเนี่ย ซื้อนะคะในราคา 290 บาทเนี่ย อันนี้พูดถึงราคาเลยนะ ได้ถึง120 ml ใช้ได้ประมาณเดือนกว่าๆก็ถือว่าคุ้ม เพราะว่าเราไม่ต้องฉีดกันเยอะ เราฉีดแค่นิดนึงเท่านั้นนะลูกค้า แล้วพอชุ่มแผ่นอะพอชุ่มแบบทั่วหน้าของลูกค้าเองนะคะ วันนี้เราก็จะมีแสงมานิดนึงเพื่อให้ลูกค้าดูได้เลยว่าผิวหน้าของเราแบบปราศจากสิวแล้วจริงๆนะ แล้วก็มีความกระจ่างใสเรียบเนียนจริงๆนะคะ ในการที่ใช้แบบสิ่งนี้ต่อเนื่องโดยที่ไม่มีอันตรายกับผิวหน้าของเราทำให้ผิวหน้าของเราแบบมีความกระจ่างใสระยะยาวนะคะ ไร้สิวไร้ฝ้ากระจุดด่างดำระยะยาวกันเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำตามกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโทนเนอร์มหานะคะ ลูกรักของพี่ดาวเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็ โอเคเลยลูกค้าราคา290 บาทนะ คุ้มมากได้ถึง 120 ml ได้เดือนกว่าๆเหมือนกันนะคะฉีดใส่สำลีแผ่นนะคะ แบบนี้เลยนะคะ พอชุ่มแผ่นให้ทั่วใบหน้าเช็ดนะคะ ได้ทั้งหน้า ได้ทั้งลำคอนะคะ ได้ทั้งข้อศอกดำนะคะ ขาหนีบอะไรก็ได้นะคะ ที่มันดำคล้ำนะคะ แล้วก็ไม่มีความเรียบเนียนเสมอกันนะลูกค้าสามารถเช็ดออกได้เลยนะคะ ต้นคอลำคอลูกค้าที่แบบ มีความคล้ำดำอยู่ก็ได้นะ ช่วยในเรื่องของ ขี้ไคลด้วยนะลูกค้าขี้ไคลนะคะ ตามซอกคอตามลำตัวนะคะ ได้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็ ตอบโจทย์ทุกเรื่องเลยลูกค้าในส่วนของโทนเนอร์มหาตัวนี้ก็ใช้คู่กับครีมบีควอล่ามานานแล้วนะคะ แล้วก็เรามาเช็ดหน้ากันเลย ลูกค้าที่เพิ่งจะเปิดผิวใหม่ๆ ใช้ครีมทดลองครีมนะคะ หรือเป็นคนที่แต่งหน้าจัดก็แนะนำเลยนะคะ กับการใช้ นะคะโทนเนอร์มหา โทนเนอร์มหาเนี่ยดีมากนะลูกค้าพี่ดาวเคยใช้โทนเนอร์ยี่ห้ออื่นก็คือ มันก็โอเคนะในเซเว่นในวัตสันในอะไรอ่ะมันก็โอเค แต่ว่ารู้สึกว่ามันเหมือนแบบสะอาดแต่มันยังไม่สะอาดลูกค้าลองซื้อยี่ห้ออื่นมาเทียบกันดูลองดูก็ได้นะ เพราะว่ายี่ห้อเนี่ย <laughs> ยี่ห้อนี้นะคะจะไปใต้แล้วยี่ห้อนี้นะคะมันจะแบบ เช็ดออกเกลี้ยงจริงๆอ่ะคือเราใช้มาหลายยี่ห้อลูกค้า แต่ยี่ห้อเนี่ย นี่ยี่ห้อนี้นะลูกค้าขออภัยนะคะ ในความที่ภาษาใต้ <laughs> ซัดกลางนะลูกค้ายี่ห้อนี้นะ มันตอบโจทย์แล้วก็เช็ดสะอาดออกเกลี้ยงนะ ถ้าแบบรัวลิ้นเยอะๆลูกค้ามันจะแบบ <laughs> ตลกตัวเองมากเลยเป็นคนที่น่าตลกอ่ะ แล้วก็เช็ดลำคอนะ ไม่รู้เช็ดทั่วหน้าหรือยังเมื่อกี้ลืมไปแล้วนะลูกค้า โอเคนะ มีบ้าง มันก็เหมือนเดิมทุกคลิปเลยค่ะ แต่ว่าการที่พี่ดาวมาไลฟ์บ่อยๆ ก็คือ1หุ่นเราเข้าที่แล้ว ถึงอาจจะไม่เข้าที่ 100% ก็ตามยังแค่กิโลเดียวก็คือ 49 กิโลก็คือเราสามารถแบบไลฟ์ได้ก็คือมั่นใจตัวเองมากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าผิวหน้าแบบไม่ใช่ รู้สึกแบบหน้าไม่บานมากอะลูกค้าแบบมันไม่ใหญ่เกินไปแล้วอะแล้วก็ มาไลฟ์ทบทวนให้ความจำให้ลูกค้าว่าพี่ดาวยังใช้นะยังใช้อยู่นะ ยังสามารถสั่งซื้อกันมาได้ตลอดแล้วก็ส่งฟรีนะคะ ลูกค้าส่งของทุกวันเลยนะคะ ที่ไม่ได้ไลฟ์อะลูกค้าเพราะว่าอ้วน <laughs> อ้วนจริงๆ คือเราไม่กล้าออกกล้องเลยเรากลัวว่าออกกล้องแล้วหน้าเราจะแบบบานทะลุกล้องเลยอะแต่ตอนนี้คือแบบเราตอบโจทย์ ตัวเองได้เทพจะทุกอย่างแล้วคือเรื่องผิวพรรณเรื่องผิวหน้าอะไรแบบนี้คือใช้เหมือนเดิมตลอดเลยลูกค้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนอกจากว่าครีมทาผิวตอนนี้ก็ยังทดสอบอยู่นะคะ แต่เหมือนอาหารเสริมก็ยังทานยาขาวอยู่ปกติ มันจะเปลี่ยนแปลงลูกค้าภายใน2เดือนเลยอะลูกค้ายาขาวนะคะ1เดือนก็คืออาจจะใสขึ้น2เดือนก็คือพลิกชีวิตเลยลูกค้านะคะ อันนี้ที่ทานในส่วนของยาขาวนะคะ แล้วก็ ดีมาตลอดเลยนะคะ ลูกค้ายาขาวก็ดีมาตลอดเหมือนกันนะคะ เพราะมันเป็นวิตามินซีเข้มข้นสามารถแบบช่วยในเรื่องของการป้องกันหวัดได้ด้วยนะคะ อันนี้นอกเหนือนิดนึงนะคะ ต่อไปเช็ดโทนเนอร์แล้วลูกค้า มันเกลี้ยงอะลูกค้าเวลาเราเช็ดเรารู้ว่ามันเกลี้ยงมันเกลี้ยงจริงๆถ้าเราล้างหน้าไม่สะอาดมันจะติดเป็นสีน้ำตาลเลยอะลูกค้านะคะที่แบบ ที่สำลีนะคะนึกนิดนึงว่าจะพูดอะไรนะคะคือจะพูดไปก่อนแล้วแต่ยังไม่ได้นึกนะคะ อันนี้โทนเนอร์มหาฝากไว้ด้วยนะใช้คู่กับครีมบีโคล่าคือเลิศมากนะคะเป็นตัวที่ช่วยนะคะในการที่จะเปิดผิวหน้าให้ลูกค้าแล้วก็ช่วยในการที่จะทำให้ผิวหน้าลูกค้าสะอาดมากยิ่งขึ้นลูกค้าที่ชอบแต่งหน้าอะไรแบบนี้แนะนำเลยโทนเนอร์มหาคุ้มมากนะคะราคา290 บาทคือจะใช้ได้นานมากนะคะ ราคา290 บาทคือใช้ได้นานก็คือประมาณเดือนหนึ่งอ่ะลูกค้านะคะคุ้มนะคะการลงทุนกับผิวหน้าตัวเองที่จะ มีความสะอาดทำให้แบบสะอาดแล้วก็ดูดีแล้วก็ผิวหน้าแบบ แบบยังไงเกลี้ยงเกลานะคะเขาเรียกแบบลดสิวผดสิวผื่นได้นะคะตัวนี้นะบอกเลยใช้คู่กับครีมบีโคล่าคือเลิศเลิศคูณ2เลยลูกค้านะคะตัวนี้นะโอเคต่อไปไม่มีอะไรเยอะ ค่ำคืนคือถ้าของดีอ่ะมันไม่จำเป็นต้องใช้เยอะถ้าของไม่ดีอ่ะบกเยอะ คือใช้เยอะอาจจะไม่ดี 100% แต่ถ้าของดีอ่ะมันไม่จำเป็นต้องใช้เยอะนะคะลูกค้าต่อไปพี่ดาวก็จะใช้ในส่วนของ อันนี้ แล้วมันเป็นคนที่แบบ <laughs> พอใช้แบบซองแล้วหัว จุกปิดของมันก็จะหายไปเลยลูกค้านะคะก็จะหายไปเลยมันไม่รู้เป็นอะไรนะ ไม่รู้หายไปไหนคืนนั้นมาไลฟ์แล้วก็หายตั้งแต่คืนนั้นเลยลูกค้า นะคะนี่นะคะ อันเนี้ยให้ดูกันเลยนะลูกค้าถ้าใครไม่เชื่อลูกค้าสามารถมาดูที่ร้านได้เลยนะเพราะการที่เราจะมีผิวหน้าดีกับครีมที่ได้ผลจริงอ่ะมันก็จะ แบบ น้อยมากอ่ะลูกค้านะคะ ละเลงเลยจ้ะละเลงผิวหน้าไปเลย อันนี้ก็จะเป็นโสมเซวานะคะเป็นเซรั่มเข้มข้นหนึ่งตัวช่วยในการชะลอผิวชะลอริ้วรอยลด จุดด่างดำบนใบหน้านะคะ ได้หลายอย่างเลยลูกค้านะคะ เป็นเสมือนน้ำตบอะลูกค้า ทาลำคอด้วยนะ อย่าลืมทาคอนะคะเพราะว่าการที่เราจะทาลำคอของเราเองก็คือมันจะช่วยแบบให้แบบเสมอกันทั้งหน้าทั้งคอของเราเองแล้วก็ลำตัวก็เหมือนกันพยายามที่จะบำรุงนิดนึงนะอันเนี้ยลูกค้าดูมีความฉ่ำมากมีความใสมากนะคะของใบหน้านะคะแล้วก็เนี่ยผลของการต่อเนื่องครีมบีโคล่าก็คือใสมากจากที่เป็นคนที่ไม่ผิวหน้าไม่ใสนะลูกค้าแต่พี่ดาวต่อเนื่องครีมบีโคล่าคือใสมากใสจนแบบ เนี่ยไลฟ์สดก็คือเราจะให้ดูเลยว่าไลฟ์สดแล้วนะเราไม่ได้แบบใช้ฟิลเตอร์แต่อย่างใดแต่ที่จริงอ่ะเป็นคนที่ชอบใช้ฟิลเตอร์นะเพราะมันรู้สึกว่ามันสวยนะคะแต่เนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรแล้วไม่อยากแบบ perfect เกินไปก็เลยแบบ เอาแสงมาเข้าช่วยให้มันดูว่ามันไม่มีสิวนะผิวหน้าแบบดีจริงๆนะคะอันนี้นะใช้เป็นโสมเซวาเสร็จแล้วนะก็คือลูกค้าที่เข้ามาใหม่นะคะพี่ดาวจะทวนให้นะคะก็คือเนี่ย ใช้โทนเนอร์เหมือนเดิมเลยลูกค้า ถ้าลูกค้าเคยดูพี่ดาวบอกแล้วว่าทุกคลิปเลยจะเหมือนเดิมทุกคลิปนะคะ แต่เรามาย้ำให้เพราะว่าเราใช้จริงๆ แล้วก็โทนเนอร์เนี่ยมันจะลงไปอีกไปอีกอะลูกค้า ต่อให้คลิปแบบลูกค้าทยอยดูจะรู้เลยว่าโทนเนอร์จากที่เต็มก็จะทยอยลงเพราะว่าเราใช้จริงๆนะคะ แล้วก็ใช้ตัวนี้ก็คือเสร็จไปแล้วก็คือในส่วนของโสมเซวา โสมเซวาตัวนี้นะคะ บอกแล้วผิวเด้งผิวตึงนะคะ กระชับผิวนะคะ ลดริ้วรอย ลดรอยก่อนวัยอะไรแบบนี้ลูกค้านะคะ พูดแบบติดอ่างอีกแล้ว <laughs> รีบนะคะ รีบรีบ นี่นะคะ ทาไปเลยลูกค้า มันก็จะมีความกระจ่างใส ลูกค้าเห็นไหม ถ้าเหมือนเราเป็นพวกไฝเนี่ย ไฝดำอ่ะ เรายังเห็นเลย แล้วสิวถ้าพี่ดาวเป็นเต็มหน้าก็จะมาไลฟ์ไม่ได้นะคะ อันนี้คือหน้ากระจ่างใสหน้าสดจริงๆ เรามาไลฟ์สดกันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ อันเนี้ยผิวเด้งเต่งตึง อันนี้อ่ะที่จริงอ่ะ ในเซเว่นอ่ะเขาก็มีขาย แต่ที่ร้านก็มีขาย ก็คือถ้าใครสั่งครีมบีควอล่ามาอยากจะแบบครบเซตแบบพี่ดาวอ่ะ ก็คือเรามีขายให้เลยนะลูกค้า เรามีขายให้เลยนะคะ เรามีขายให้เลยตัวนี้นะคะ เป็นเจลว่านหางจระเข้ตัวนี้จะช่วยในความฉ่ำน้ำผิวเด้งเต่งตึงเหมือนกันนะคะ เหมือนลูกค้าออกเดทบ่อยๆ ลูกค้าก็คือแนะนำทาได้เลยนะ ทาได้เลยนะคะ มันจะช่วยแบบให้ลูกค้าแบบผิว ไม่แห้งอะไรแบบนี้ลูกค้าทาแป้งแล้วมันติดทนมากขึ้นนะคะ การที่เรามีผิวหน้าแบบฉ่ำนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวนมหกต้องขออภัยนะคะ ต้องขออภัยในความที่ไม่มีนมนะคะ แต่ คุณสามีอนุญาตแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็อาจจะมีนมเร็วๆนี้ ไม่หรอกลูกค้าอาจจะประมาณปีนึงอ่ะ เราก็ค่อยไปเสริมนมกันนะลูกค้า เพราะว่าลูกสามก็ไม่ไหวนะ นมตอนนี้เหรอ นมแม่ค้าใช่ไหม เอ้ยลูกสี่อะลูกสี่ท้องสามนะ ก็คือตอนนี้นมแม่ค้าก็คืออยู่ตาตุ่มแล้วลูกค้า <laughs> มันไม่ไหวกับการที่ลูกเยอะ แต่ลูกไม่ได้เข้าเต้าเท่าไหร่หรอกลูกค้าไม่ถึงเดือนนะ แต่แบบด้วยความที่เราแบบลูกเยอะมากเกินไปนะคะ ก็เลยกลายเป็นแบบนมไม่ค่อยมีลูกค้านะคะ ต่อไปเราโอ้ยลืมบอกลูกค้าเราแบบใช้ตัวที่สำคัญไปแล้วครีมบีควอล่า อันนี้นะคะครีมบีควอล่าใช้ดีมากลูกค้าผิวหน้ามีความกระจ่างใสเงา ไม่หรอกมามันโดนอะไรอะ <laughs> มันโดนแสงด้วยนะคะ อันนี้ก็ เนี่ยอยากให้ดูว่ามันดีตลอดนะ ใช้โบเยอะๆยังได้เลย ใต้ตาคล้ำทาไปเลยค่ะ อันนี้พี่ดาวบอกเลยขนตาก็ติดดีมากเลยของน้องพิมพ์นะ โหไม่หลุดเลยอะลูกค้าแบบ ขยี้แรงแค่ไหนอะ แต่ก็เสียวๆกลัวๆอยู่เหมือนกันลูกค้าแต่ว่าไม่แบบ ไม่หลุดนะ ก็คือดีมาก อันนี้ที่เขียนขนตาหลุดก็คืออยากจะให้ลูกค้ามาดูเยอะๆ ว่ามันมีอะไร <laughs> มันทำอะไรอีก เพราะว่าถ้าเหมือนบอกว่าถ้าครีมบีควอล่าค่ะ ลูกค้าก็บอกว่าเฮ้ยไม่ดูแล้ว คือดูแล้วอะไรแบบเนี้ย นะคะ อันนี้ก็ เท่านี้ลูกค้าแบบไม่เยอะมากนะคะ แล้วถ้าใครใช้ตลอดแล้วใช้ของแท้ อันนี้ย้ำนะ ถ้าใครใช้ตลอดแล้วใช้ของแท้ไม่เห็นแก่ของถูก คือจะหน้าดีแบบพี่ดาวเลย จะหน้าดีนานๆ อันนี้แล้วก็ได้ผล 100% นะคะ และการที่เราจะได้ผล 100% ไปอีก ก็คือเพิ่มขึ้นไปอีกนะ อาจจะมากกว่า 100% ก็คือ มันเต็มที่เต็ม 100% แล้วแหละ ก็คือใช้โทนเนอร์เนี่ยคู่กับบีโคล่าไปเลย มันเป็นการเปิดผิวให้กับลูกค้าผิวหน้า พี่ดาวบอกเลยว่าดีต่อให้ลูกค้าไปใช้ครีมอื่นอะ ถ้าลูกค้ามีครีมอื่นอยู่แล้วแบบนี้ดีกว่า ลองเปิดใจไปกับโทนเนอร์มาหาดูด้วยนะ มันจะช่วยให้เหมือน ผิวหน้าแบบเปิดผิวรับ ครีมรับอะไรแบบนี้ลูกค้าได้ดีนะ แต่ว่า work สุดก็คือใช้ครีมบีโคล่าเนี่ยแหละ เพราะว่า 6 ปีที่ใช้มาก็คือ ปลื้มมากนะคะ ผิวหน้ายังเหมือนเดิม เพราะว่าเมื่อก่อนผิวหน้าคือแบบจะไม่แบบนี้ลูกค้าคือจะแบบ พังยับมากแพ้ครีมมาแล้วก็เป็นคนที่ผิวหน้าแบบไม่สม่ำเสมอกัน ไม่กล้าโชว์สดขนาดนี้นะคะ เป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมาก แล้วก็แพ้ครีมที่มีสาร คือใช้ประมาณ 7 วันก็คือขาววอกเลยผิวหน้าของเรา และพอมันขาววอกมันก็จะไม่เสมอกับตัวเราเอง แล้ว มันก็ดูแปลกๆเนาะ มันก็เคยใช้ครีมที่มีสารแล้วก็ติดสารสเตียรอยด์มาแล้วบนใบหน้า พูดแล้วอาจจะไม่เชื่อนะคะ แต่มันเป็นสิ่งที่จริงๆอ่ะ คือจริงๆนะ ลูกค้าที่สนใจนะ ทักกันมาได้เลย พี่ดาวจะใช้กระปุกใหญ่อยู่ตลอด ย้ำเสมอว่ามันคุ้มมาก คุ้มกว่ากระปุกเล็กถึง 6 กรัม แล้วใช้คู่กับโทนเนอร์แค่ 2 ตัวนี้ก็ work แล้ว ราคาประมาณคือถ้าชุดใหญ่มัน 750 บวก 209 ก็ประมาณพันกว่าบาทลูกค้านะคะ ประมาณ 1,040 1,040 บาทก็ลูกค้าก็จะได้ผิวหน้าใสไปเลย แล้วถ้าสมมุติว่า ลูกค้าบอกว่ากับชุดเล็กก็ได้นะ ชุดเล็กรู้สึกว่า 600 กว่าบาทเหมือนกัน 600 อยู่ที่ 600 เท่าไหร่แล้วไม่รู้พี่ดาวจำไม่ได้นะ ใช้คู่กับกระปุกเล็กก็ได้ เรางบน้อยๆนะคะ ใช้กระปุกเล็กไปก่อน คือเราไม่ต้องแบบอะไร แต่ถ้าเหมือนให้คุ้มอ่ะ กระปุกใหญ่คุ้มมาก work พี่ดาวก็ใช้กระปุกใหญ่อยู่ตลอดครีมบีโคล่า แล้วแหละย้ำนะ อย่าลืมใช้ของแท้ เพราะว่าการที่ใช้ของแท้คือผิวหน้าลูกค้าก็จะมีความกระจ่างใส มีความ ได้ผล มีความดีไปเลยลูกค้านะคะ ใครที่สนใจนะ ทักกันมาได้นะคะ ส่งของทุกวันค่ะ ส่งของทุกวันเลยนะคะ กลับมาเป็นคุณแม่ที่หุ่น firm อีกแล้วนะลูกค้า เท่าแต่ยังไม่เข้าที่เท่าไหร่ อาจจะน้ำหนัก ขาดแค่กิโลเดียวเท่านั้น แต่ก็ยังโอเคนะ ได้อยู่นะคะ โอเคลูกค้า ไปเลยนะคะ เท่านี้แหละก่อนนอนก็คือมี1โทนเนอร์ที่จะเป็นตัวช่วยย้ำนะ คือเราจะทวนให้อีกรอบว่าอะไรคืออะไร โทนเนอร์เนี่ยจะเป็นตัวช่วยทำให้ผิวหน้าแบบมีความ เห็นผลไวมากขึ้น มีความกระจ่างใส ลดผดลดผื่นลดสิวบนใบหน้า ช่วยให้เปิดผิว ลูกค้าสามารถที่จะใช้ครีมตัวอื่นได้เห็นผลมากขึ้นอ่ะ อันนี้คือโทนเนอร์ แล้วก็ผิวหน้าสะอาด จะทำให้ผิวหน้าสะอาด คืออันดับอาจจะอันดับหนึ่ง เพราะว่าผิวหน้าสะอาดแล้วมันก็จะเกลี้ยงเกลาไม่มีสิวผดสิวผื่น ข้อดีของโทนเนอร์ แต่มันไม่เหมือนกันทุกตัว โทนเนอร์บางตัวลูกค้าก็แพ้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นไอเซวาเนี่ย พี่ดาวก็ใช้แบบ คือเราใช้แบบ ยังไง คือเท่าแต่แบบเสริมไปอะลูกค้านะคะ อันนี้ก็อายุเยอะมากแล้วก็ใช้โสมเซวาก็คือ มันจะช่วยเหมือนทำให้แบบผิวเต่งตึงมากขึ้น เด้งเด้งเด้งอะไรแบบเนี้ย ต่อไปเป็นพวกเจลนี่แหละ เจลว่านหางจระเข้ให้ความชุ่มชื่นกับใบหน้านะคะ ลูกค้า พูดภาษากลางแล้ว นะ เราก็อยากขายลูกค้าแบบภาคอื่นด้วย แล้วก็ซัดแบบกลางบ้าง ทองแดงบ้าง ใต้บ้างนะคะ แล้วก็ ตัวเด็ดสุดในการที่จะหายสิวฝ้ากระจุดด่างดำปลิวไปไกลเลยก็คือครีมบีควอล่านะ ลูกค้าทาก่อนนอนทุกคืนนะคะ โอเค เดี๋ยวคืนนี้ไปก่อนนะคะ คือเป็นแม่ลูกอ่อนด้วยก็ต้องทำอะไรรีบ แต่เนี่ยยาวไปแล้วนะ ลูกค้ายาวไปแล้ว โอเคนะคะ ฝากไว้ด้วยนะครีมบีควอล่านะคะ แค่2ตัวนี้ก็จบ ใครที่สนใจทักกันมาได้เลยนะคะ ใครที่ผิวแพ้ง่ายบอบบางก็ทักกันมาได้เลย เปิดร้านทุกวันค่ะ ส่งของทุกวันเลยนะคะ ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกคนที่ยัง มีออเดอร์ไว้นะ ลูกค้าครีมบีควอล่านะคะ เดี๋ยวไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ